สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายพามาเก็บตกบรรยากาศที่น่าประทับใจกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ไทยเราได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 ไม่ใช่แค่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่ได้ไปมอบของให้กับนักกีฬาที่มาจากต่างชาติเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นดูแลกันอย่างทั่วถึงจริงๆค่ะต่ายไปเจอคลิปหนึ่งนะคะที่พิธีกรภาคสนามของ FIVB ที่เป็นพิธีกรหญิงนะคะ เธอชื่อว่ามิเชลค่ะ เธอก็ได้รับการดูแลจากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่หลายๆคนรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าแฟนวอลเลย์บอลไทยนั้นขึ้นชื่อเรื่องความอบอุ่น แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องการเชียร์แบบไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนลงแข่งนะคะ แม้ว่าจะไม่ใช่ทีมชาติไทย แต่แฟนๆก็ไปเชียร์ไปให้การต้อนรับนะคะ ส่งเสียงเชียร์กันแบบสนั่นเลยทีเดียวสำหรับมิเชลนะ ซึ่งมาในฐานะพิธีกรภาคสนามของ FIVB เธอก็ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ แม้เธอจะไม่ใช่นักกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ เธอมาในฐานะพิธีกร แต่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้กับมิเชลต้องเหงาเลยค่ะ เข้ามาทักทาย เข้ามาขอถ่ายรูป มามอบของฝากให้ จนมิเชลเนี่ยพูดออกมาหลายครั้งเลยนะคะว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นไม่เคยปล่อยให้เหงาเลยค่ะ ในรายการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยนะคะ หน้าที่ของมิเชลคือจะคอยสร้างสีสัน คอยเล่าบรรยากาศนะคะ แล้วก็จะมาสัมภาษณ์โค้ชรวมไปถึงนักกีฬาหลังจากจบการแข่งขันเซตที่ 1 หรือเซตที่ 2 ด้วยนะคะ เธอนั้นถือว่าเป็นสะพานเชื่อมระหว่างนักกีฬาแล้วก็แฟนๆรวมไปถึงผู้ชมทั่วโลกด้วยค่ะ แต่สิ่งที่เธอคาดไม่ถึงก็คือ แทนที่มิเชลจะเป็นฝ่ายสัมภาษณ์คนอื่น เธอกลับได้พลังใจมาเต็มๆค่ะ เพราะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นไม่เพียงแต่เชียร์นักกีฬา ไม่เพียงแต่หันมายิ้ม ไม่เพียงแต่หันมาโบกมือให้กับนักกีฬาเท่านั้น แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยยังหันมายิ้มแล้วก็เรียกชื่อเธอ รวมไปถึงเอาของมาฝากเธอด้วยค่ะ มิเชลได้โพสต์ลงใน IG นะคะ หรือว่า Instagram ส่วนตัวของเธอนะคะ เกี่ยวกับของฝากที่เธอได้รับหลังจากที่มาปฏิบัติหน้าที่ที่ประเทศไทยนะคะ เธอก็ได้โชว์ให้เห็นเลยนะว่าของฝากนั้นมีหลากหลายค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นบางคนก็เอาขนมมาให้ บางคนมอบผ้าพันคอ บางคนให้ของทำมือนะคะ ของ handmade หรือบางคนก็มอบของที่มันเป็นเอกลักษณ์บ่งบอกถึงความเป็นไทยให้กับเธอค่ะ แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ของชิ้นใหญ่โตอะไรนะคะ แต่มิเชลก็รู้สึกได้ถึงความตั้งใจที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นต้องการจะมอบให้กับเธอค่ะมิเชลก็ได้พูดด้วยนะคะว่านี่ไม่ใช่แค่ของขวัญแต่มันคือความรักคือความห่วงใยที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยส่งมาให้ค่ะ และทุกครั้งที่มีคนหยิบยื่นของฝากนะคะ เธอก็จะยิ้มกว้างค่ะ บางครั้งเธอก็ขอถ่ายรูปแล้วก็ถามไถ่แฟนวอลเลย์บอลกลับไปด้วย เวลาที่เธอได้ของทำมือนะคะ เธอก็จะมีการถามไถ่ด้วยว่า ใช้เวลาทำนานหรือเปล่าสิ่งนี้ตั้งใจทำมาให้ฉันจริงๆหรือประมาณนี้นะคะก็คือมีการพูดมีการคุยกันด้วยนั่นเองค่ะและอีกสิ่งหนึ่งนะที่มิเชลเนี่ยพูดถึงบ่อยมากๆค่ะคือแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยชอบเข้ามาทักทายแบบเป็นกันเองไม่ได้มีช่องว่างเลยว่าเธอนั้นเป็นพิธีกรมาจากต่างประเทศแต่ทุกคนทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่าเธอนั้นอยู่ในบ้านเกิดของตัวเองค่ะเวลาที่มิเชลเดินทางผ่านแฟนๆเนี่ยนะคะคือเดินผ่านหน้าแฟนๆนะก็จะมีแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยเรียกชื่อเธอค่ะมิเชลมิเชลพร้อมกับยิ้มกว้างค่ะแล้วก็ชวนมิเชลถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานค่ะ และเธอก็บอกด้วยนะคะว่าการเดินทางมาทำงานที่ประเทศไทยในครั้งนี้เนี่ยเธอไม่เหงาเลยค่ะการอยู่เมืองไทยเธอสนุกสนานมากเธอแฮปปี้มากนะคะเธอพูดไว้อย่างชัดเจนค่ะว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นคือหนึ่งในกลุ่มแฟนกีฬาที่เธอประทับใจมากที่สุดในโลกเพราะไม่ใช่แค่การส่งเสียงเชียร์ค่ะแต่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของทุกคนในงานตั้งแต่นักกีฬาทีมงานไปจนถึงพิธีกรภาคสนามแบบเธอค่ะแล้วเธอก็ได้บอกด้วยนะคะว่าเธอรู้สึกเหมือนมีครอบครัวใหญ่ๆอยู่รอบๆตัวของฝากที่เธอได้รับเธอจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกตลอดไปค่ะ ก็ลองนึกภาพดูนะคะว่าในสนามที่ต่ายเคยได้ทำคลิปให้ดูนั้นนะคะโอ้โหแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นไปเชียร์กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะ แมตช์ไหนที่มีทีมชาติไทยลงแข่งนะคะคนก็จะไปดูเยอะมากๆยิ่งแมตช์หลังๆในรอบลึกๆนะคะแม้ว่าจะไม่ใช่ทีมชาติไทยนะอาจจะเป็นญี่ปุ่นโปแลนด์อิตาลีและก็โดยเฉพาะบราซิลค่ะที่เมื่อมีแมตช์การแข่งขันของบราซิลเนี่ยแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็จะเข้าไปร่วมรับชมกันเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ และมิเชลเนี่ยก็ได้พูดด้วยนะคะบอกว่าประสบการณ์การทำงานที่ประเทศไทยในครั้งนี้เนี่ยเธอไม่ได้แค่ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานเท่านั้นนะคะแต่เธอยังได้ความทรงจำที่จะยังคงอยู่ในหัวใจของเธอไปอีกนานค่ะเธอบอกว่าต่อให้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนทุกครั้งที่ได้เห็นของฝากเหล่านี้ทุกครั้งที่เธอได้หยิบขึ้นมาเธอก็จะนึกถึงรอยยิ้มแล้วก็ความอบอุ่นจากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเสมอค่ะนี่แหละค่ะทุกคนเป็นเรื่องราวที่เห็นแล้วก็อบอุ่นรู้สึกประทับใจอย่างมากนะคะเรื่องราวของมิเชลพิธีกรคนสวยพิธีกรภาคสนามของทาง FIVB ค่ะที่ทำให้เราได้เห็นนะคะว่าการเชียร์กีฬานั้นมันไม่ใช่แค่การส่งเสียงดังๆอยู่ในสนามค่ะแต่มันคือการส่งพลังใจให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาโค้ชทีมงานหรือแม้แต่พิธีกรที่ยืนอยู่ริมสนามค่ะนี่แหละคือเสน่ห์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่ทำให้ทั่วโลกได้เห็นแล้วนะคะว่าความรักความอบอุ่นของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นดีแค่ไหนแล้วก็การต้อนรับของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยจะทำให้ทุกคนที่ได้เดินทางมานั้นประทับใจค่ะ ฟังแล้วก็โอ้โหอบอุ่นใจจริงๆค่ะใครที่เคยไปเชียร์ในสนามเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าบรรยากาศนั้นมันดีแค่ไหนนะสำหรับมิเชลเนี่ยเธอก็บอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เธอจะไม่มีวันลืมเรื่องราวเหล่านี้ในชีวิตเลยค่ะเอาละค่ะหลังจากนี้นะคะต่ายก็จะพาไปดูนะคะใน Instagram ของมิเชลนะจะเห็นได้ว่ามีคอมเมนต์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคนนี่แหละค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศใน Instagram ของเธอค่ะแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศที่เธอได้ทำงานนะคะเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ